พิมพิมประภาเดือดฟาดสื่อก่อนทำข่าวควรหาข้อมูลก่อนไหม เขาทำกันทั่วโลกค่ะ เรียกว่าทำเอาสาวพิมพิมประภาถึงกับไม่ทนเมื่อมีสื่อได้นำเสนอข่าวในเชิงดราม่าหลังจากที่เธอทำคอนเทนต์วิ่งถ่ายคลิปกลางชิบูย่าณประเทศญี่ปุ่น ซึ่งทางด้านสาวพิมก็ได้ออกมาเขียนข้อความติติง พร้อมกับตั้งคำถามด้วยสาเหตุที่ทำแบบนี้คือ ต้องการอะไรกันแน่ โดยเธอระบุข้อความเอาไว้ว่า เป็นคอนเทนต์ไวรัลที่ทำกันมาแล้วทั้งโลก และที่สำคัญพิมเป็นคนทำคอนเทนต์ที่หาข้อมูลก่อนตลอดว่าควรไหม เหมาะสมหรือเปล่า กับภาพลักษณ์ของคนไทย พิมพ์เช็คอ่านคอมเมนต์ตลอดและไม่มีคอมเมนต์ที่ดราม่าหรือต่อว่า จนมาเห็นข่าวนี้คืองงมากกว่า ใครเอ่ยที่ดราม่าอยากให้สื่อคำนึงถึงความจริงมากกว่ายอดวิวนะคะ เห็นคอมเมนต์ในโพสต์นี้ทำให้รู้ว่าคนไทยเสพสื่อด้วยสตินะคะ เขารู้กันว่าคอนเทนต์นี้ทำกันปกติ อย่าปั่นเลยค่ะ เห็นข่าวแล้วทำให้เกิดคำถามกับสื่อนี้เลยจริงๆว่าต้องการอะไรกันแน่ ขณะเดียวกันด้านคุณแทมแฟนของสาวพิมพิมประภา ก็มาคอมเมนต์บอก ก็เข้าใจว่าสื่อก็คงอยากลงอะไร ที่เสียเสียหายหายสร้างให้ภาพมันดูแย่ engage ได้ดีส่วนตัวเองพอได้ engage ดีตัวเองก็ได้เงิน หาเงินโดยการทำให้คนอื่นๆดูเสียเสียหายหายไม่มีจรรยาบรรณเลยอ่ะ เรื่องที่ควรเป็นข่าวมีอีกเยอะแยะครับ แต่กลับเลือกปั่นดราม่าจากเรื่องที่ไม่มีอะไรเลย แค่ถ่ายวิดีโอวิ่งวิ่งจะมาเอาขยายมาให้วุ่นวายกันทำไม หรือสนใจแค่ยอดคนดูมากกว่า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ เพราะดูเหมือนความอยากได้กระแสของคุณกำลังสร้างความเสียหายให้คนอื่นมากกว่า ที่คุณคิดนะครับ นี่แฟนผมนะ ในขณะเดียวกันด้าน IG Story ของสาวพิมพิมประภา ก็มีการแชร์คลิปไวรัลที่เป็นกระแสกันทั่วโลก ที่เขาทำกันทั่วโลกบอกข้อความว่า ก่อนทำข่าวเพื่อปั่นให้เป็นดราม่าสร้างความเสียหายให้คนอื่น อยากให้หาข้อมูลก่อนสักนิดนะคะ เขาทำกันทั่วโลกค่ะ